ใครที่แอบสนใจคุณอยู่ในตอนนี้ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ใครที่แอบสนใจคุณอยู่ในตอนนี้ คุณและเขานะคะ เป็นคนที่รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วเคยจบความสัมพันธ์กันไปนะคะ เขาอาจจะมีความเป็นเด็กกว่าคุณนะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีความร่าเริงสดใสเหมือนเด็กนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีไหวพริบนะคะ แล้วก็คุณก็ดูนิ่งใส่เขานะคะ ในตอนนี้เหมือนคุณมีกำแพงระหว่างคุณกับเขานะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ในสมัยเรียนประถมมัธยมได้นะคะ หรือว่าเจอกันในงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้นะคะ หรือว่าเป็นผู้ร่วมงานได้นะคะ เขารู้สึกเหงานะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะ เขามองว่าคุณเป็นเหมือนนางฟ้านะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบบริจาคสิ่งของนะคะ หรือว่าชอบแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เขามองว่าเมื่ออยู่ใกล้คุณนะคะ หรือว่าเมื่อได้คิดถึงคุณนะคะ เขารู้สึกมีความสุขนะคะ รู้สึกอบอุ่นใจนะคะ รู้สึกปลอดภัยนะคะ เขาเฝ้าละเมอหรือว่าเฝ้า คิดถึงคุณนะคะ หรือว่ามีการอธิษฐานถึงคุณนะคะ เดอะสตาร์นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันในอดีตนะคะ เขาอยากจะให้คุณลืมเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เขาคิดถึงความเป็นธรรมชาติของคุณ ความเป็นตัวของคุณเองนะคะ รอยยิ้มของคุณนะคะ คุณอาจจะดูมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะ อยู่ด้วยรู้สึกอบอุ่นใจนะคะ คนที่แอบสนใจคุณอยู่นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่สองนะคะ เขาเป็นคนที่มีฐานะทางการเงินที่ดีนะคะ หรือว่าเขายังคงคิดถึงคุณอยู่ ยังคงถือคุณไว้นะคะ เขาอาจจะเคยปิดกั้นความรู้สึกคุณนะคะ หรือว่าแอบซ่อนความรู้สึกของเขานะคะ ไม่ได้บอกคุณให้คุณได้รับรู้นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขาอาจจะหยุดนิ่งกันไปแล้วนะคะ นิ่งเฉยใส่กันนะคะ ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ เขาแอบส่องแอบสืบคุณอยู่นะคะ แอบมองคุณอยู่ในสื่อที่คุณสามารถมองเห็นกันได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ มีผู้คนเข้าหามากมายนะคะ หรือในบางท่านอาจจะดูเจ้าชู้นะคะ เขารู้นะคะว่าคุณอาจจะโกรธเขานะคะ เขามีลางสังหรณ์นะคะ เขารู้สึกหมดเรี่ยวแรงนะคะ หรือว่าหมดกำลังใจนะคะ เมื่อไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะคะ เขารู้นะคะว่าเวลาช่วงนี้เป็นเวลาสำคัญสำหรับเขานะคะ เขาอยากจะทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่งนะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะคะ เขาอยากจะออกจาก comfort zone ของเขาแล้วนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่นะคะ อยากจะเริ่มต้นออกเดินทางตามล่าหาความฝันนะคะ เพราะว่าคุณคือความสุขของเขานะคะ คุณคือความฝันที่เขาอยากจะประสบนะคะ ความสำเร็จนะคะ ในการที่ได้มาเจอกับคุณ ได้มาพูดคุยหรือว่าปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ